กลับมาพบกับรายการ Money Talk นะครับ วันนี้นะครับแขกรับเชิญของเราคุณจิรวัฒน์ นุริตานนท์นะครับกรรมการผู้จัดการ Global Green Chemical จำกัดมหาชนนะครับก็ในช่วงแรกนะครับเราคุยกันไปแล้วนะครับสำหรับธุรกิจ ของ GGC นะครับเป็นธุรกิจที่ผลิต พลัง เคมีภัณฑ์ทางด้านเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับหรือ Biochemical นะครับโดยที่ สินค้าหลักๆหรือ Product หลักๆของเขาก็คือการเอา น้ำมันปาล์มนะครับมาแปรรูปให้กลายเป็น ไบโอดีเซลนะครับที่ใช้ใน รถยนต์ต่างๆนะครับสัดส่วนก็ประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับรองมาก็จะเป็น fatty acid นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำในเรื่องของสารลดแรงตึงผิวต่างๆนะครับที่บอกไปในช่วงที่แล้วนะครับแล้วก็มีอีกอันหนึ่งคือผลพลอยได้คือกลีเซอรีนนะครับซึ่งไปผสมในเรื่องของตัว อาหารบางอย่างนะครับในขนมบางอย่างรวมถึงพวก
จะ
ยาต่างๆนะครับ
อืมครับก็เฮ้ยโทษทีนะคุยไปตั้งนานไม่รู้ว่าตกลงโรงงานตั้งอยู่ที่ไหน
นะครับ
อ๋อโรงงานเราปัจจุบันเนี่ย
ครับ
นะครับเราอยู่ที่มาบตาพุดนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยองนะฮะแต่ในอนาคตเนี่ยเรามีแผนที่จะขยาย
อืมอ๋อ อ๋อ อืม
โรงงานเนี่ยไปในบริเวณอื่นๆด้วย
อ้าวทำไมล่ะฮะ
อืม
คือ ปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลมีนโยบาย Thailand 4.0
อืม
แล้วก็เชิดชู พยายามที่จะชูเรื่องของ Bioeconomy
อ่า
ก็คือพยายามทำให้ผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้น
อืม
เราก็มองว่าในฐานะที่เราเนี่ยเป็น green นะครับเป็น
อืม
global green เนี่ย
ครับ
นะฮะเราก็คงไม่หยุดอยู่แค่ปาล์ม
อืม
นะฮะเราคงจะขยายเพิ่ม ทีนี้ส่วนที่เราขยายเนี่ยหนึ่งก็คือเราจะไปทำทางด้านอ้อย
อืม โอ้
นะครับทางด้านอ้อยก็คือเอาอ้อยเนี่ยมาแปรรูปให้เป็นเคมีที่เป็นไบโอเคมีทีนี้
อืม โอ้ทำได้เหมือนกันนะส่วนใหญ่ผมนึกว่าอ้อยก็
ทำได้ฮะ โอ้
ทำน้ำตาลมากิน
ครับอ้อย
จะไปทำอย่างอื่น
ก็คืออ้อยเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราเอาอ้อยไปหมักให้เป็นน้ำอ้อย
อืม
เอา
เออ
หีบน้ำอ้อยออกมาแล้วก็เอาแบคทีเรียไปหมัก
เออ
ให้เป็นสารเคมีที่เรียกว่า lactic acid
อ่า อ๋อ อ่า
แล้ว lactic acid เนี่ยไปทำปฏิกิริยาทางเคมีต่อให้เป็น polylactic acid ซึ่งตัวนี้จะเป็นพลาสติกชีวภาพ
โอ้เป็นพลาสติกได้เลยนะโอ้
อะไรทำนองนี้ก็คือ ตรงนั้นทีนี้ถ้าเราจะทำเกี่ยวกับอ้อยเนี่ยนะฮะ
ครับ
อืม
เราคงอยู่แถวๆมาบตาพุดไม่ได้
อ่าเพราะมันไม่มีอ้อยแถวนั้น
นะฮะ ไม่มีอ้อยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอโรงงานพวกนี้มันจะต้องอยู่ใกล้กับแหล่งวัตถุดิบนะครับ
อืม ใกล้แหล่งวัตถุดิบอืม
เราก็เลยจะมีแผนที่ไปทำเขาเรียกว่า bio complex ที่เกี่ยวกับอ้อยที่จังหวัดนครสวรรค์
อืม เกี่ยวกับอ้อยเลยนะอ๋อ
เกี่ยวกับอ้อยฮะก็คือไปตั้ง complex มันอยู่กลางไร่อ้อยเลยนะฮะแล้วก็ทำทุกอย่างก็คือหีบอ้อยออกมาทำให้ออกมาให้เป็นสารเคมีเนี่ยออกมาจาก
อ๋อ อ่า อืมอืมอ๋ออ๋อ
complex นี้เลยซึ่ง มันจะได้ต้นทุนที่ต่ำ นะฮะเพราะว่าชานอ้อยเนี่ย
อ๋อ อืม
เราละหีบเสร็จเนี่ยเราไปผลิตเป็น ไฟฟ้าไปผลิตเป็นไอน้ำต้นทุนก็ต่ำนะครับแล้วก็มีการขยายโรงงานผลิตไบโอดีเซลเนี่ยลงที่2นะครับแต่เราจะไม่ได้อยู่ในมาบตาพุดละ
ไปไฟฟ้า อ๋อ อืม อืม อ่า
เราจะไปทำที่หนองใหญ่ชลบุรี
อ๋อ
นะฮะหนองใหญ่ชลบุรีถามว่าทำไมเราไปถึงไปทำแถวนั้นแถวนั้นเนี่ยมีสวนปาล์ม
ครับ อ๋อ
นะเราก็มีโรงหีบปาล์มอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่า
อืม
ถ้าเราขยายไบโอดีเซลเนี่ยเนื่องจากว่าไบโอดีเซลเนี่ยกระบวนการผลิตมันไม่ได้ซับซ้อน
อืม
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 อยู่ในมาบตาพุดเนี่ยมันเสียของ
อ๋อ
นะฮะก็ไปอยู่ที่ชลบุรี
อืมอืมอืมอ่าครับครับ
นะครับ
อืม
โอ้แล้วไอ้โทษนะไอ้ตัว complex ที่ว่าใช้อ้อยนี่มันแผนอันนี้เป็นเรื่องเป็นจริงเป็นจังหรือยังหรือยังเป็นแผนอยู่
คือเราเนี่ย ศึกษาขั้นต้นขออนุมัติบอร์ดอนุมัติมาแล้วให้ดำเนินการศึกษา
ครับ ครับอืม อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวแผนเนี่ยเราใส่ไว้ในหนังสือชี้ชวนด้วย
โอ
ว่าเราจะทำ
้
bio complex ที่เกี่ยวกับอ้อยเนี่ยในเฟสที่
อืม
1 โดยที่เราจะร่วมกับบริษัทที่เขามีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้อยู่แล้วก็คือบริษัทเกษตรไทย
อืม ครับ โอ้
นะฮะเกษตรไทยเนี่ยเขาทำธุรกิจน้ำตาลมา
อ๋อ
หลายสิบปีแล้ว
ครับครับ
นะฮะก็จะเป็นการร่วมมือกัน
อืม ร่วมมือกัน
อืม
นะครับเราก็ไปทำเพราะเราเก่งทางด้านเคมีเขาเก่งทางด้านน้ำตาล
อ๋อ อ๋อ อืม
มาร่วมมือกันทำ
ครับ
เอ้บริษัทเราเนี่ยถือหุ้นโดย
อืม
ใครนะฮะ
คือเดิมเนี่ย PTTGC ถือหุ้นอยู่ 100% นะครับแต่หลังจากวันที่ 2พฤษภาเป็นต้นมาเนี่ยเราเข้าตลาดหลักทรัพย์นะฮะปัจจุบันเนี่ยสัดส่วน
อ๋อ อืม อืม
PTTGC เนี่ยเหลือ 72.29 ที่เหลือก็เป็นประชาชนทั่วไป
72%ที่เหลือก็เป็นประชาชนแล้วล่ะ เออโอเคครับครับ
นะครับ
อืม
อ่า
อ่ะ
ก่อนจะไปถามรายละเอียดเรื่อง IPO นะคะอยากสงสัยนิดนึงว่าอัตราการทำกำไรของเราอะค่ะมันขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรบ้างเมื่อกี้ ที่บอกว่าค่อนข้างผันผวนใช่ไหมคะมันแปรผันไปตามราคาน้ำมันหรือว่ามันขึ้นอยู่กับอะไรเป็นหลักคะ
ครับ คือ ตัวไบโอดีเซลเนี่ยนะครับอัตราการทำกำไรขึ้นอยู่กับปริมาณของความต้องการ
อืม
ทีนี้ปริมาณความต้องการเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐ
อืม
ถ้ารัฐประกาศ B3 ก็คือผสม 3% กับประกาศ
อืม
B7 ผสม 7% เนี่ย
อืม
กำลังการผลิตโรงงานผมเนี่ยมันต่างกันเยอะ
อืม
นะฮะก็คือถ้าเป็น
อืม
B3 เนี่ยโรงงานอาจจะ run อยู่สักแค่สัก 60-70%
ครับ
อืม
แต่พอเป็น B7 เนี่ย run 110 120 เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม รัน110 120มันจะทำได้ไงฮะ
อ๋อหมายถึงว่าก็คือถ้าจะทำให้มันได้ cover B7 เนี่ยอาจจะต้อง run เกิน 100% capacity ขึ้นไป
อืมอืมอืม
เพื่อให้มัน cover นะฮะ
อ่า
อืม
ฉะนั้นเนี่ยก็คือในแง่ของ biodiesel เองเนี่ยกำไรจะขึ้นอยู่กับปริมาณปริมาณก็ขึ้นอยู่กับนโยบายรัฐ
อืม
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะว่า ราคาขายเนี่ยมันจะเป็นราคาที่เป็นสูต
อันสูตร
รการขายอยู่แล้วนะครับ
อืม ไอ้สูตรตัวนี้มันอิงกับต้นทุนวัตถุดิบหรือยังไงฮะ
อืม
ก็คือจะอิงกับราคาปาล์มในตลาดอิงกับราคาเมทานอลที่ใช้เป็นวัตถุดิบนะก็จะเป็นสูตรคำนวณออกมาแล้วก็จะมีราคาประกาศ
อ๋อ อ๋อ คือ ไอ้ราคาตรงนี้เป็นราคาที่รัฐบาลบอกเลยหรือว่าเราคุยกับ คนซื้อหรือยังไง
เป็นราคาที่รัฐบาลประกาศ
ประกาศพูดง่ายๆคนซื้อก็ต้องรับซื้อในราคานี้
ครับ คน ประกาศเป็นราคา เป็น reference
reference
นะการซื้อขายเนี่ยเป็นราคาอ้างอิงการซื้อขายก็จะอ้างอิงจากราคานี้แหละแต่ก็จะ
อ้างอิง ก็ใกล้เคียง
มีส่วนลดลงมา
อ่า
จะมีส่วนลดลงมา
แต่อ้างอิงกับตัวเนี้ยถ้าตัวนี้ขึ้นมันก็จะขึ้นลด
ครับ มันก็จะขึ้นถ้าตัวนี้ลงมันก็จะลง
พูดง่ายว่าพอจะบอกได้แสดงว่า
ครับ
ถ้าผมบอกงี้ถูกไหมครับว่าจริงๆธุรกิจเราเนี่ย ก็จะไม่น่าจะขาดทุนได้เพราะว่าถ้าเราทำตามแผนโรงงานเปิดได้อะไรได้
ส่วนหนึ่งครับ ครับ
จะมาโรงงานไม่ได้ปิดเพราะนู่นนี่อะไร
ใช่
ออกมาเนี่ยมันก็ต้องมี
ครับ
margin อ่ะพูดง่ายๆถูกไหม
ใช่ครับ
เพียงแต่ว่า
ในส่วนที่เป็นไบโอดีเซล
อืม
อ่า
นะเพราะไบโอดีเซลเนี่ยเราซื้อ
ครับ
feed มาในราคาหนึ่ง
ครับอ่า
นะเราก็มา calculate
ครับถูกต้อง
แล้วก็ขาย Product ไปในราคาหนึ่งราคาขายยังไงก็ไม่หนีจากไอ้ราคานี้แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับอะไรอ่ะเขาเรียก
อ่า อ่าใช่ใช่ มี margin แน่นอนล่ะ
ใช่ครับ cost plus
cost plus อ่ะ
เป็น cost plus เพราะฉะนั้นเนี่ยสักประมาณ 60% ของพอร์ตเนี่ยมันก็จะลิงก์กับตรงนี้อยู่
โอเค
นะครับ
ไม่ว่าราคาปาล์มจะขึ้นหรือจะลงไม่มีผลกับเราในแง่ของตัว
ราคา
margin มาต้นทุนมันแบกเพิ่มขึ้น อย่างเงี้ยฮะ
คือพอราคาปาล์มขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับครับ
อืม
มันก็จะถูก plug in เข้ามาในสูตรราคาขายมันก็จ
ครับ
ขึ้นตาม
ะขึ้นตาม นะฮะแต่มันจะมีผลทางอ้อมเช่นถ้าปาล์มขึ้นเนี่ยเราต้องมองว่าปาล์มขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าปาล์มมันขาด
อืม
อืม
ราคาปาล์มก็ขึ้นใช่ไหม
อ่า
พอว่า plug in ในสูตรเหมือนราคาจะแพงเนี่ยแต่รัฐเดี๋ยวรัฐปรับลด
อืม
จาก B7 ลงมาเป็น B5 เพราะว่าปาล์ม
อืม
อืมอืม
ขาดมันก็จะมีผลอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็คือ ราคาแพงมากๆมันก็ไม่ดีกับเรา
อ่า
อืม
นะฮะราคาถูกมากๆเนี่ยก็ไม่ดีกับเรา
อืม
อืม
นะไม่ดีกับเราเพราะว่าถ้าราคาถูกมากๆเนี่ยคือปาล์มออกมาลดเนี่ยรัฐก็
ครับ
ค่ะ
จะคง B7 แหละแต่
อืม
ราคาปาล์มพอมันถูกมัน plug in เข้าไปในสูตรเนี่ย margin มันก็จะน้อยลงเป็นสัดส่วน
อืม อืมอืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจไบโอดีเซลเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ค่อนข้าง stable
อืม
นะฮะ based on นโยบาย
อืม
ใช่ใช่
รัฐ กับผลผลิตน้ำมันปาล์มแต่ธุรกิจ fatty alcohol ไม่ใช่
ครับ
อืม
นะ fatty alcohol เนี่ยมันจะเป็นธุรกิจที่ต้องไปแข่งขันกับตลาดโลก
อ๋อ ตลาดโลก
นะฮะ
อืม
ช่วงปี 2 ปีมาเนี่ยธุรกิจ fatty alcohol อยู่ในช่วง
อืมอืม
downturn เพราะอะไรเพราะว่าเวลาเราผลิตไอ้พวกนะฮะอย่างที่ผมบอกอ่ะไอ้ fatty alcohol เนี่ยมันผลิตมาจากปาล์มก็ได้
อืม อืม
อืม
ผลิตมาจากน้ำมันปิโตรเลียมก็ได้ สมัยก่อนเนี่ยคนใช้
อ๋อ
fatty alcohol ที่ผลิตมาจากปาล์มเนี่ยเกือบทั้งหมดเลย
อืม
อืม
เพราะว่าปิโตรเลียมมันแพง
อืม
100 เหรียญ
อ๋อ
per barrel แต่พออยู่ๆปิโตรเลียมมันตกลงมา
ครับครับ
อ
เหลือแค่ประมาณ
อืม
ืม
40-50ปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันก็มาแข่งขันกัน
อืม
อืม
คนส่วนหนึ่งก็สวิตช์ไปใช้ของปิโตรเลียมมันก็จะทำให้
อ่า
หนึ่งก็คือ demand ของ fatty alcohol ที่มาจากปาล์มเนี่ยนะครับ หายไปส่วนหนึ่ง
อืม อืม
อืม
สองก็คือราคาเนี่ยก็จะถูกกดดัน
อืม
นะฮะเราก็จะต่อให้ราคาปาล์มมันแพงๆ
อืม
นะฮะเราเอาใส่เข้าไปในสูตรแล้วเราจะเสนอลูกค้าลูกค้าบอกฉันไม่ซื้อหรอก
อ่า
อืม
ฉันไปซื้อจากปิโตรเลียมดีกว่าถูกกว่าถ้าคุณ
อืม
อืม
อยากขายฉันคุณต้องขายแข่งกับปิโตรเลียมนะเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ผมบอกว่ามันหวือหวา
ใช่ อ๋อ
มันหวือหวา
แต่ส่วนตรงนั้นเนี่ยผลิตออกมาแล้วเหมือนกันเลยไหมฮะ จากปิโตรเลียมกับจากปาล์มเนี่ย
ใช้ได้ใกล้เคียงกันเลยใกล้เคียงกันเลยแต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็อยากจะใช้จากปาล์มแหละเพราะว่ามันอันตรายมัน
ใกล้เคียงกันอ๋อใกล้เคียงกัน อ่า น้อยกว่า
environmental friendly อยู่แล้วดีกว่า
ดีกว่าอืม
ครับ
อืม
แต่ไอ้คำว่าเหวี่ยงเนี่ย
แล้วค่ะ
GP มันเหวี่ยงช่วยเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าผมเข้าใจว่าของปาล์มเนี่ย GP มันประมาณสัก 8-9% แต่ว่าไอ้ตัว
ครับ
fatty acid เนี่ยครับ
ครับ
GP มันประมาณ 4%ช่วงดีช่วงแย่มันต่างกันยังไง
ก็ช่วงแย่เนี่ยมันอาจจะลงไปเหลือแค่ 2% 3%
ครับ
นะมันคงไม่ต่ำกว่านั้นเพราะถ้าต่ำกว่านั้นเราคงไม่ผลิต
อืมอืม อ่า
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ช่วงดีๆเนี่ยมันขึ้นไปเป็น2 digit ได้เลย
2 digit คือ 10
อืมอืม
ก็คือเกิน 10เกิน10ขึ้นไป
กว่า 20ไม่ถึง
ใช่
อืมอืม
เป็น คือมันจะเป็นช่วงเป็นช่วงๆนะฮะคือเอาเป็นว่าเป็น2 digit นะฮะเกิน
อืม
ครับ
10%ขึ้นไปอ่ะ
ครับ
เหวี่ยงได้นะครับ
อาจจะ
อ๋อ
เหวี่ยงได้
ซึ่งสภาวะนี้ก็ต้องอยู่ในสภาวะที่ราคาน้ำมันขึ้นมาสูงหน่อยราคาปาล์มที่เป็นวัตถุดิบลงมาต่ำหน่อยใช่ไหมคะ
ต่ำลงใช่
อืม
อ๋อซึ่งใน2-3ปีที่ผ่านมาอาจจะทำให้
ครับ
spread ตรงนี้มันแคบ
คือปีที่แย่ที่สุดเลยก็คือปีที่แล้ว
ค่ะ
นะฮะราคาน้ำมันเนี่ยมันอยู่สักประมาณ 50 US ดอลลาร์ per barrel ปีที่แล้ว แต่ราคาน้ำมันปาล์มที่เป็นวัตถุดิบก็คือน้ำมันเมล็ดในปาล์มเนี่ยมันสูงขึ้นไปประมาณ 1,600 เหรียญ 1,700 เหรียญ นะฮะมันก็เลยทำให้demand ฝั่ง fatty alcohol เนี่ยค่อนข้างน้อย
อืม
นะครับปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่ค่อนข้างแย่แล้วล่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยถามว่าไอ้status ที่แย่ๆเนี่ย
อืมอืม
ดีขึ้นหรือยังตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
อืม เพราะอะไรครับเพราะอะไร
นะเพราะว่าปาล์มเนี่ยปีที่แล้วถ้าสังเกตเนี่ยผลผลิตทางการเกษตรทุกอย่างเลยแพงหมดเลย
อ่
อืม
เพราะมันแล้ง
า
อื
ใช่ไหม
อ๋อ
เอลเอลนิเอลนิ
มันแล้ง
เอล
โย
เอลนิโย
นิโย
เอลนิโย
อืม
ใช่ครับเอลนิโยก็คือมันแล้งพอมันแล้งราคามันแพง
ครับ อืม
ราคามันแพงมันก็ทำให้ต้นทุนของเราเนี่ย
อืม
แพงแข่งขันยาก
อืม
แต่ปัจจุบันปีนี้ต้องบอกว่าปาล์มออกมาเยอะ
อืม
ปาล์มออกมาเยอะราคาต้นทุนมันก็ถูกลง
อืม
อย่างปีที่แล้วเนี่ยราคา
อืม
CPKO นะราคาน้ำมันเมล็ดในปาล์มที่เรามาเป็นวัตถุดิบในการผลิต fatty alcohol เนี่ย
อืม
1,700 เหรียญปัจจุบันเนี่ยเหลือแค่1,000เหรียญ
อ
คือราคามันตกลืงมาเยอะพอราคามันตกลงมาเยอะมันทำให้
ม
fatty alcohol เนี่ยที่เราผลิตได้เนี่ยมันกลับเข้าไปแข่งขันได้เหมือนเดิม
อืม
demand มันก็กลับมาเยอะขึ้น
อืม
นะครับ
อืม
ทีนี้พูดถึงไอ้ตัวปาล์มเองเนี่ย ในประเทศไทยจริงๆปาล์มมันปลูกเพิ่มขึ้นทุกปีไหมหรือว่ามันไม่เพิ่ม
ปาล์มปลูกเพิ่มขึ้นทุกปี
ทุกปีโตขึ้นเรื่อยๆ
ปลูกเพิ่มขึ้นทุกปีโตขึ้นเรื่อยๆ
แสดงว่าความต้องการน้ำมันปาล์ม สำหรับไบโอดีเซลสำหรับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือยังไงฮะ
คือเนื่องจากว่า ความต้องการไบโอดีเซลเนี่ย
อืม
มันขึ้นอยู่กับการประกาศของภาครัฐ
อืม
นะแต่รัฐจะประกาศเพิ่มขึ้นหรือลดลงเนี่ยก็ดูผลผลิตในประเทศเป็นหลัก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งผลผลิตในประเทศ เยอะขึ้นเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่รัฐบาลจะประกาศเป็น B7
อืม
หรือว่าสูงกว่า B7 เนี่ยมันก็จะมีสูง
อืม
นะฮะมันก็จะมีสูงคือต้องบอกว่าปาล์มเนี่ยตอนนี้คือเป็นพืชเศรษฐกิจที่ถ้าที่ไหนปลูกได้เนี่ย
อืม อืม
ผลตอบแทนต่อไร่เนี่ยมันจะดี
อ๋อ
มันผลตอบแทนต่อไร่
แล้วจริงๆตอนนี้มันปลูกที่ไหนบ้างฮะ
หลักๆก็คือภาคใต้เกือบทั้งหมด
ภาคอื่นไม่ได้เลย
ตอนนี้ก็คือภาคอีสานกับภาคกลางตอนบนๆเนี่ยปลูกได้นะอย่างพวกกำแพงเพชร
ครับ อืม อืม
พิษณุโลกนะครับปทุมธานีก็มีปลูกนะฮะแล้วภาคอีสานเนี่ยก็คือแถวแถวสกลนคร นครพนม
อืม
นะครับหนองบัวลำพูแถวๆนั้นเนี่ยจะปลูกนะฮะเพราะปริมาณฝนเนี่ยเขาตกเยอะ
คิดมาแล้วเนี่ยปลูกไร่ต่อไร่ เทียบกับอ้อยเนี่ยนะ
ครับ
จริงๆขายได้รายได้ดีกว่ากันพูดถึง
คือปาล์มเนี่ยจะดีกว่า
ดีกว่า
ครับยางเนี่ยจะดีกว่าอ้อยอยู่แล้ว
โอ้ยางดีกว่าอ้อย
เพราะว่าอะไรยางเวลาปลูกไปแล้วเนี่ยต้องรอ7 ปี
อ่ามันก็ลำบาก
นะกว่าจะกรีดได้นะฮะ
อืม
ปาล์มเนี่ยปลูกไปแล้วต้องรอ3 ปี
3 ปี
ถึงจะเริ่มมีผลผลิตเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ
อ่า
ปัจจุบันที่ไม่ค่อยปลูกกันเนี่ยเพราะว่าต้องรอ3 ปีแ
อืม
อืม
ต่ถ้ามันออกดอกออกผลมานะฮะ
อืม
รายได้ของเกษตรกรต่อไร่เนี่ยถ้าปลูกได้นะ
อ่า
จะดีกว่าอ้อยจะดีกว่ามันสำปะหลัง
อืม
มันต้องการ
อืม
และดีกว่าพืชอื่น
น้ำเยอะหน่อย
ต้องการน้ำเยอะหน่อย
เยอะกว่าอ้อย
เราต้องดูพื้นที่
อืมอืม
ในการปลูก
อ๋อ
อืม ทีนี้ดูเหมือนวัตถุดิบหลักๆที่เราใช้คือปาล์มเลยใช่ไหมคะ
ครับ
เวลาเราเคยเจอประสบปัญหาขาดแคลนปาล์มไหมคะแล้วเราแบบจัดบริหารจัดการตรงนี้ยังไงอะคะ
คือในแง่เราเองเนี่ย เนื่องจากว่า เราเนี่ยขึ้นอยู่กับผลผลิตทางการเกษตร อย่างปีที่แล้วเนี่ยปาล์มขาด
ค่ะ
นะปาล์มขาดเนี่ยถ้าเป็นตัวไบโอดีเซลเนี่ยรัฐบาลก็จะประกาศปรับลด นะเราก็ไปซื้อได้แหละเพราะเรา
อืม
อืม
ซื้อน้อยลงเพราะรัฐบาลประกาศปรับลดไอ้ส
อืม อื่ม
วนผสมแต่ถ้าเป็น
ครับ
fatty alcohol เวลาปาล์มขาดเนี่ยเราสามารถนำเข้า
อืม
วัตถุดิบจากต่างประเทศได้
อืมอืม
อืม
แต่การนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศก็ไม่ดีกับเราหรอก
อืม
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 นะฮะเพราะว่าเราผลิตเสร็จต้องนึกภาพว่าเราขายในประเทศ 30 ใช่ไหมฮะ
อืม
อีก 70เนี่ยเราต้องส่งออก
อ่า
ค่ะ
มันจะกลายเป็น double handling
ใช่
ก็คือเราต้องนำเข้าวัตถุดิบมาผลิต
อื
อืม
เป็นสินค้าแล้วขายส่งไปแข่ง
ม
อืม
เราก็จะแข่งยาก เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมอืม
strong point ของเราก็คือเราต้องใช้วัตถุดิบในประเทศ
อืม
สิ่งที่บริษัทได้ทำกำลังทำอยู่ก็คือไปส่งเสริมให้มีการปลูกปาล์ม อย่างภาคอีสานที่ผมบอกเนี่ยเราก็ไปเน้นให้มีการ
อืม
อืม
ปลูกปาล์มเพิ่มในภาคอีสาน
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งมีการปลูกปาล์มเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ ความมั่นคงของวัตถุดิบที่เอามาป้อนในโรงงานเราเนี่ยก็มีเยอะขึ้น
แต่ความสามารถในการแข่งขันในการปลูกปาล์มเนี่ย
อืม
ครับ
จริงๆเราสู้มาเลไม่ได้ใช่ไหม
อืม
มาเลเหนือกว่าเยอะหรือไม่มากหรือยังไง
อืม
ปัจจุบันนี้ไม่มาก
อืม
ไม่มากแล้วใช่
ปัจจุบันนี้ไม่มากนะครับ
คิดต้นทุนพอจะรู้ไหมว่าต้นทุนแบบ
คือต้องมองว่าของเราเนี่ยต้นทุนน่าจะสูงกว่าเขาสักประมาณ หลัก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ถึง 20%
10 กว่าเปอร์เซ็นต์ถึง 20%
นะครับ
อืม
อ่า
แต่ถามว่าคนส่วนใหญ่ก็จะมองว่าเฮ้ยปลูกปาล์มไปเนี่ยนะครับ สู้มาเลยไม่ได้อย่าไปปลูกมาเลย
อ่า
อืม
คือมองแบบนี้ไม่ถูกต้องมองว่าอย่างสมมุติว่าภาคอีสานเนี่ยเขามีที่อยู่ไร่หนึ่ง
อืม อืม
อืม
นะฮะ
อืม
แล้วเขาปลูกปาล์มได้แต่
อืม
อืม
ปัจจุบันเนี่ยเขาดันปลูกอ้อยอยู่
อืม
อืม
นะฮะ ผลตอบแทนจากอ้อยสมมุติ ได้ x บาทต่อปี
ครับ
เออ
สมมติเขาเปลี่ยนไปปลูกปาล์มปุ๊บเขาได้ y บาทต่อปี
อืม
อืม
ไม่ต้องไปเทียบกับมาเลอินโดนะฮะ
อืม
ไอ้ y บาทต่อปีเนี่ยถ้ามันมากกว่า x บาทต่อปีของอ้อยเนี่ยเขาควรปลูกไหมเขาก็ควรปลูก
อืม อืม
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้ามองเนี่ยปัจจุบันในเมืองไทยเราเนี่ยยังสู้มาเลอินโดไม่ได้
อ่า
คือยังมี gap อยู่
ครับ
อืม
แต่ด้วยการ เพิ่มขึ้นด้วยการพัฒนาเนี่ยเราก็มองว่าในอนาคตเนี่ย
พัฒนา
gap พวกนี้มันจะหายไป
อ๋อ
และในขณะเดียวกันถ้าเราส่งเสริมให้ปลูกนะฮะปาล์มเนี่ยมันจะเป็นพืชที่
อืม
น้ำมันเอาไปกินก็ได้
อืม
อืม
เอาไปทำปิโตรเคมอย่างที่เราทำก็ได้
อืม
มันมีทางออกหลายอย่าง
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ราคามันจะตกต่ำมากๆนะฮะ
อืม อืม
มันจะน้อยกว่าพืชแบบอื่น
เฮ้ยถ้าพูด
น้อยกว่าพืช
ถึงว่า ปาล์มเนี่ยนะมาเลเนี่ยปลูกมากกว่าไทยแบบหลายๆเท่าเลยมั้ย
อืม
ปริมาณเนี่ยแบบ
มากกว่าเยอะฮะมาเลกับอินโดรวมกันเนี่ย นะครับมากกว่าไทยสัก10กว่าเท่าฮะ
10 กว่าเท่า
ครับ
อืม
มาเลก็มากกว่าเราหลายเท่าแล้ว
ครับหลายเท่า
ใครมากสุดนะมาเลหรืออินโด
ตอนนี้อินโดครับเมื่อสัก
โอ้
6-7 ปีที่แล้วเนี่ยมาเลเป็นอันดับหนึ่งแต่ตอนนี้อินโดแซงแล้ว
อ่า
อืม
อ๋อ
เพราะเขาปลูกเพิ่มทุกปีปลูกเพิ่มปลูกเพิ่มเขามีพื้นที่
ครับครับ
อืม
อืม
ตอนนี้มาเลพื้นที่ปลูกเพิ่มน้อยละ
อ๋อ
ครับเพราะปลูกกันจนหมดเกาะละ
ครับ
โอ้แล้วไอ้ข้อได้เปรียบที่มาเลกับอินโดมันได้มากกว่าเรานี่คือได้
ครับ
supply ที่เยอะกว่าทำให้วัตถุดิบราคาถูกกว่า
ไม่ใช่ฮะก็คือปริมาณฝน
หรืออะไรฮะ
อ๋อฝนเขาเยอะกว่า
เพราะว่าเขาอยู่ในเส้นศูนย์สูตรเขาอยู่ในป่าดิบชื้นป่าเขตร้อนใช่ไหม
อ๋อ มันต้องการฝนพูดง่าย
ปริมาณฝนจะเยอะบ้านเราเนี่ยนะครับถ้าจะทำให้เยอะแบบเขาเนี่ยทำได้แต่ว่าต้องใช้ระบบชลประทาน
ๆบ้านเราต้องมากรุงเทพ
โอ้
มันตกเยอะ
<laughs> ตกทุกวันเลย
น้ำเยอะ
น้ำรอระบาย
<laughs> น้ำมันเยอะ
<laughs> น้ำรอระบาย
ไม่ที่ผมถามคือเวลาเราไปดูแบบ มาเลเนี่ยไปดูแบบ billionaire ในฟอร์มเนี่ยโอ้มีแต่คนที่ผลิตมันไปทำปาล์ม
อืม
ใช่ครับ
น้ำมันทำแต่พอมาเมืองไทยเนี่ยมันกลับไม่ค่อยเจอตรงนี้
ครับ ครับ
มันเป็นเพราะอะไรนะขออธิบายทีได้ไหมครับ
คือลักษณะของมาเลอินโดเนี่ยนะครับเวลาเขาทำปาล์มเนี่ยเขาเอาบริษัทเขาไปทำเขาขอ
ครับ
ใหญ่
สัมปทานที่ที
อ๋อ
หนึ่งเป็นล้านไร่
ใช่ใช่
ครับ
แล้วก็ลงไปทำเพราะฉะนั้นเนี่ยไอในล้านไร่ของเขาเนี่ยมันจะถือครองโดยคนคนเดียวเลย
อื
อ๋อ
ก็คือบริษัท
ม
ครับ
นะฮะก็จะมีบริษัทใหญ่ๆอย่างวิลมาอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ซามดาบี้อย่างเงี้ย
ครับ
ถือครองที่ทีเป็นล้านล้านไร่เพราะฉะนั้นเวลาระบบจัดการของเขาเนี่ยระบบการใส่ปุ๋ยอะไร
เออ ก็ง่าย
follow ตามวิชาการหมดแต่บ้านเราเนี่ยเนื่องจากว่าเราอ่ะเป็นนาข้าว
จริงประสิทธิภาพดีกว่า
อืม
อืม
มาก่อนเราเป็นสวนทุเรียนอะไรเงาะ
อืม
ครับ
เราเพิ่งมา develop ทำปาล์มเนี่ยทีหลังเพราะฉะนั้นการทำปาล์มของเราเนี่ยมันจะทำโดยรายย่อย
รายย่อย
ไม่ใช่รายใหญ่
อืม
ต้นทุนมันก็เลยสูงไง
นะฮะ
อ๋
ครับ
อืม
อ
อ่ะ
นั้นการจัดการการอะไรต่างๆมันก็จะสู้เขาไม่ได้เพียงแต่ว่า
ทีนี้
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราให้ความรู้กับรายย่อย
อืม
อืม
นะให้เขามีความรู้เทียบเคียงกับรายใหญ่ได้เนี่ย
อืม
มันจะดีกว่าด้วยนะเพราะรายย่อยเนี่ยเขาทำแล้วกำไรมันเข้า
ครับ ครับ
อืมอืม
เขาใช่ไหมฮะนะเรา
ครับแต่ที่เราคุยมาทั้งหมดเนี่ยอินเดียเอ้ยไม่อินโดมาเลผลิตได้แค่ไหนไม่มีผลกับเราเพราะว่าเราผลิตแล้วขายในประเทศ
หลักๆแล้ว
ถูกไหมฮะ
คล้ายๆจะเป็นแบบนั้นคือระบบของเราเป็นระบบปิด
โอเค
เราห้ามนำเข้า
โอเค
แต่มันก็จะมี
เราห้ามนำเข้าน้ำมันปาล์มดิบ
fatty แอลกอฮอล์เท่านั้นนะที่เรา
แฟตตี้แอลกอฮอล์
ที่
อาจจะเสียเปรียบเพราะว่าต้นทุนเราจะสูงกว่าไหมอย่างนี้
ก็คือ fatty แอลกอฮอล์เนี่ยเราใช้น้ำมันเมล็ดในปาล์ม
ครับ
น้ำมันเมล็ดในปาล์มคือปาล์มผลิตภัณฑ์ปาล์มเนี่ยมันจะมีหลักๆอยู่2อย่าง
เออ
อืม
คือน้ำมันปาล์มกับน้ำมันเมล็ดใน
อืม
อ่า
น้ำมันปาล์มก็คือน้ำมันที่เรามากินกันดำน้ำมันเมล็ดในนี้จะเหมือนน้ำมันมะพร้าวนะเพราะเนื้อในเมล็ดเนี่ยมันจะคล้ายๆมะพร้าวพอหีบมาจะได้น้ำมันอีกอย่างไอ้น้ำมันเมล็ดในเนี่ยราคาในประเทศเราเนี่ยแข่งขันกับมาเลอินโดได้
ครับครับอืม อืม ครับครับอืม อ๋อแข่งได้
มันก็เลยทำให้ fatty แอลกอฮอล์เราแข่งขันได้
พอสู้ได้อ่ะ
ครับสู้ได้
อ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะดูตัวเลขก่อนนะอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวดูงบการเงินแป๊บหนึ่งแล้วก็เราจะไปถึงเรื่องว่า IPO
เดี๋ยวกลับไปดู IPO ด้วยอ่ะ
ครับผม
ครับ
อ่ะให้
อ่ะ
จ๋า
จ๋ามาเลย
ค่ะ มาดูผลประกอบการของ GGC กันนะคะสำหรับรายได้รวมปี 57 นะคะ รายได้อยู่ที่ 15,700 ล้าน ปี 58 ลดลงมาหน่อยนะคะ อยู่ที่ 14,500 ล้าน ปี 59 ขยับขึ้นมาเป็น 17,000 ล้านนะคะ แล้วก็สำหรับไตรมาส 1 นะคะ อยู่ที่ 4,200 ล้านค่ะ กำไรสุทธินะคะ ปี 57 1,100 ล้านนะคะ ปี 58 ลดลงมาเล็กน้อยนะคะ อยู่ที่ 904 ล้าน แล้วก็ปี 59 นะคะ อยู่ที่ 961 ล้าน แล้วก็ไตรมาส 1 ปีล่าสุดนะคะ อยู่ที่ 145 ล้านบาทค่ะ ดูเหมือนว่าไตรมาสหนึ่งนี้เราจะอ่อนตัวลงมาค่อนข้างมากถ้าคูณ 4 ก็
มันมีฤดูกาลอะไรไหมฮะ
คือมันมีฤดูกาลนะ
ค่ะ
คือเนื่องจากว่าภัยแล้งเนี่ยที่ผมบอกเนี่ย
ครับ
มันเริ่มตั้งแต่ไตรมาส2ของปีที่แล้ว
อืม
ไตรมาส2ของปีที่แล้วไล่มาจนกระทั่งถึงไตรมาส1ของปีนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไตรมาส1เนี่ยมันยังไม่พ้นภัยแล้งถ้าจำภาพกันได้นะฮะแต่ไตรมาส2ปีนี้มันจะหลุดจากภัยแล้งแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไตรมาส1ที่ดูแล้วผลประกอบการค่อนข้างน้อยเนี่ยก็คืออยู่ในแผนของเราอยู่แล้วนะถ้าดูตัวอย่างจะเห็นว่าปี
อืม คิด
อืม
58นะปี58เนี่ยกำไรเราจะน้อยกว่าปี 59ปี 58เนี่ยเราจะโดนภัยแล้งอ่ะเต็มปีเลยปี
ใช่ นิดหน่อย ครับ
อืม
นั้นนะ ครับพอปี59เนี่ยก็จะดีขึ้นมาหน่อย
แต่ว่ากำไรไตรมาสหนึ่งเนี่ยมันเหลือ145ล้านเองมันน้อย ทั้งที่ยอดขายก็4,000กว่ายอดขายถ้า4คูณ4ไตรมาสก็ยังหมื่นประมาณ16,000 17,000เหมือนกัน
คือไตรมาส1เนี่ยอย่างที่ผมบอกพอมันแล้งปุ๊บเนี่ยรัฐบาลเนี่ยคงไว้แค่ B5
อ๋อ
นะคงไว้แค่
อืม
B5
ครับ
นะครับแล้วก็ตัว Fatty Alcohol เองเนี่ยเรามีการหยุดโรงงานเพื่อ เปลี่ยน catalyst นะก็คือทำในไตรมาส1เพราะเราเห็นแล้วว่าไตรมาส1เนี่ยมันจะเป็นไตรมาสที่
อืม
ยอดขายเนี่ยไม่สูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็หยุด
ครับ อืม
จัดการอะไรให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นก็จะมีผล2อันนี้เข้ามามันก็เลยดูเหมือนว่าไตรมาส1เนี่ยยอดจะน้อยหน่อยแต่ถ้าดูจากการประมาณการเนี่ยไตรมาสหลังๆเนี่ยเราก็จะทำกำไรเนี่ยคืนขึ้นมานะครับ
อืม ครับ
ทีนี้ถ้าถามว่าไตรมาส1เนี่ยแย่มากหรือไม่มากเนี่ยถ้าเทียบกับไตรมาส4ของปีก่อน
อืม อืม
อืม
ไตรมาส1ของปีนี้ยังดีกว่าไตรมาส4ของปีที่แล้ว
อ
อ๋อครับอืมื
นะครับ ยังดีกว่า
ม
แม้ว่าจะใช้ B5 เหมือนกัน
โอ้ไตรมาส4ปีที่แล้วเป็น B3 B5 เลย
อืม
อ๋อครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูว่าปีที่แล้วดูดีทั้งปีเนี่ย
เออ
ก็ต้องดูแยกเป็นไตรมาสอีก
ครับ
นะ
อืม
โอเค
ก็ต้องดูแยกเป็นไตรมาส
อ่ะมาดูเรื่องของประเด็นการ IPO นะครับ
ครับ
ที่บริษัท GGC เข้าตลาดวันที่เท่าไหร่นะครับ
วันที่2 พฤษภาครับ
วันที่2 พฤษภาคมราคาตอนที่เข้านี่ราคาจองดีกว่าราคาจองเท่าไหร่
ก็เป็นราคาจอง 11.2 บาท
1.2 บาทราคาตอนนี้ก็ราวๆ10
ครับ
14 15 บาท
ก็วิ่งอยู่ครับ
ประมาณนี้ นะครับ
ก็ใช้ได้นะหลายสิบเปอร์เซ็นต์อยู่
ก็
ใช่ใช่ครับทีนี้การเข้า
ครับ
IPO นะครับได้เงินไปเท่าไหร่ครับ
เท่าที่เรา plan ไว้เนี่ยเราจะได้เงินไปไม่กลมนะฮะ
ครับ
2,000 กว่าล้านนะครับ
อืม
ครับ
2,000 กว่าล้านบาทซึ่งเงิน
ครับ
2,000 กว่าล้านเนี่ยเราระบุไว้ในหนังสือชี้ชวนว่าเราจะไปลงทุน2 โครงการหลัก
ครับ ครับ
ค่ะ
โครงการแรกก็คือทำไบโอดีเซลโรงที่2 ที่
ครับ
หนองใหญ่ชลบุรีที่ผมเล่าให้ฟังว่าเราจะไปสร้างโรงใหม่อยู่ที่ชลบุรี
ครับ อืม อ่ะแล้วโรงเก่ายังอยู่ไหมฮะ
โรงเก่าก็ยังอยู่ฮะเพียงแต่ว่าตอนนี้อย่างที่ผมบอกว่ากำลังการผลิตของเราเนี่ยมัน 100% แล้ว
อ๋อเต็มแล้ว
อืม
ถ้าจะให้มันพอดีกับ B7 เนี่ยมันต้องเป็น 110
อ๋อครับ
20 นะครับ
อืม
อ่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเอาไปทำ bio complex ที่นครสวรรค์ที่ผมเล่าให้ฟังนะ
ครับ เท่าไหร่ฮะตรงนั้นใช้เงินเท่าไหร่
จากประมาณคือตีตัวเลขกลมๆนะฮะสักประมาณ
ครับ
3,000 ล้านเนี่ย
อืม
ก็ประมาณครึ่งครึ่ง
ครึ่งครึ่ง
ครึ่งครึ่ง
แต่ว่าไอ้ที่ไปทำ complex ตรงนั้นนะเราถือหุ้นเท่าไหร่ครับ
เราถือ 50นะ
อ๋อ
คือ complex ที่นครสวรรค์เนี่ยเราจะถือ 50 นะครับแล้วก็เกษตรไทยถืออีก
อืม
50 แต่
อ๋อ
complex ที่ชลบุรีเนี่ยเราถือ 100 ครับเราถือ100
เราถือร้อย ก็อันนั้นเนี่ยคนละ50เลยเหรอหรือว่ามีใครใหญ่กว่า
น่าจะ 50-50 ฮะ
50-50เลยเกษตรไทยเขาก็เป็นคนป้อนวัตถุดิบให้อะไรให้เราก็เป็นคนดูแลทางด้านเกี่ยวกับ
ครับ พวกเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับเคมี
เทคโนโลยี ตั้ง
นะครับ
โรงงานอยู่กลางไร่อ้อย
กลางไร่อ้อยเลย
ไม่ <laughs> ใช่กลางไร่อ้อยมาในโรงงานเขาแบบอยู่บริเวณโรงงานน้ำตาลเขา
คือ โรงงานน้ำตาลซึ่งรอบๆโรงงานน้ำตาลเนี่ยเป็นไร่อ้อยหมดเลย
เป็นไร่อ้อยหมด
จะเป็นสไตล์ของโรงงานน้ำตาล
เทคโนโลยีนี้เรามาจากไหนโทษ
ถ้าเป็นเทคโนโลยีของ
ไอ้ complex เนี่ยแหละฮะ
complex นี้กำลังอยู่ในระหว่างการคัดเลือกครับ
เราก็ต้องไปติดต่อกับผู้ป้อนเทคโนโลยีที่ต่างประเทศใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับครับเพราะใน complex มันจะมีตั้งแต่โรงหีบอ้อยให้ได้น้ำอ้อย
อืม เอาขีบอ้อยเขามีอยู่แล้วเนี่ยเขามีอยู่แล้วแค่เราแค่ดูดมา
เอาน้ำอ้อยไปหมัก อ๋อ ตัวนี้ก็จะมีเทคโนโลยีนะฮะ
ต้องบีบของเราเองหีบของเราเองโอ้
ต้อง ครับจะมีเทคโนโลยีหีบยังไงต้นทุนถึงจะต่ำหีบยังไงน้ำอ้อยมันถึงจะออกมาไม่บูดไม่เสียหีบยังไงมันถึงจะไม่มี
โอ้ โอ้
by-product เยอะอะไรต่างๆเหล่านี้
โอ้ โอ้
ครับ
อืม
แต่ยังไงก็แล้วแต่ไอตัว Bio Complex เนี่ยตอนนี้เรายังไม่ได้ run ใช่ไหมครับ
กี่ปีไหน
กำลังอยู่ในระหว่างการศึกษารายละเอียด
ครับ
นะครับถ้าสมมุติว่าศึกษาเรียบร้อยเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็จะขออนุมัติบอร์ดเพื่อลงทุนเนี่ยประมาณปลายปีนี้
แต่เรามีเงินแล้วนี่ฮะถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เออ
ก็งั้นก็เก็บไว้ก่อน
ครับแต่ถ้าเกิดลงทุนแล้วเนี่ยคาดว่ารายได้ตรงนี้เนี่ยมันจะมีนัยยะ
อืม
กับเราขนาดไหนรายได้หรือกำไรเนี่ยครับ
จะก็จะมี Impact ประมาณ 20-30% เลย
อ๋อ
ในแง่ของรายได้แต่
ครับเพียงแต่ว่ากว่ามันจะเข้ามาเนี่ยปีนี้ปี 60 ใช่ไหมฮะ
ครับ
ปี 61 ปี
ครับ
62 นะฮะก็น่าจะเป็นหลังปี 62 ไปแล้วรายได้พวกนี้ถึงจะเข้ามา
และ สัดส่วนกำไร margin มันจะดีกว่าของเราตอนนี้ไหมฮะ
ต้องมันก็จะดีกว่าตัวสัดส่วนกำไรเนี่ยจะเพิ่มขึ้นแต่ margin เนี่ยเดี๋ยวคงต้องดูรายละเอียดอีกทีนึง
ครับ ครับทีนี้เนี่ยประเด็นที่สำคัญเลยก็คือว่าการที่เราขยายโรงงานตัวผลิตตัวไบโอดีเซลเนี่ยครับปัจจุบันเนี่ยเรา run อยู่300,000 ตันถูกไหมครับ
ครับ ครับ
ที่จะเพิ่มอีก 200,000
ครับ
นะครับทีนี้ปัญหามันคือว่าในเมื่อตอนนี้ 300,000 เนี่ยมันรองรับ น้ำมันของปตท.อยู่
B7 ครับ
ที่เราผลิตอยู่
ครับ
อนาคตโอ้เรามี supply มาอีกเยอะเลย
ครับ
นะครับรวมถึงเข้าใจว่าโรงงานปาล์มอื่นๆก็จะผลิตขึ้นมาอีก
ครับ
supply มันจะล้นราคามันตรงนี้มันจะต่ำลงจะมีผลอะไรกับเราไหมฮะ
คือในแง่เราเองเนี่ยโรงปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เรา
ครับ
run อยู่เนี่ยก็คือ 100% capacity แล้ว
ครับ
นะครับแล้วด้วยส่วนแบ่งตลาดของเราเนี่ย
ครับ
นะครับถ้าสมมุติว่ารัฐบาลประกาศปรับ
อืม
จาก B7 ไปเป็น B อย่างอื่นที่สูงกว่า B7 เนี่ย
ครับ
อืม
เราจะไม่มี ส่วนที่เอามา fill in ส่วนนี้มันจะทำให้
เข้าใจ
market share ของเราเนี่ยลดลง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางหนึ่งที่เราจะทำก็คือเราต้องเพิ่มกำลังการผลิต
ครับ
การเพิ่มกำลังการผลิตในที่นี้เราก็มองว่าเราเพิ่มอีกโรงหนึ่งอีก 200,000 นะมันก็จะทำให้
ครับ อืม
300,000 บวก 200,000 ดูเหมือนเป็น 500,000
อืม
ครับ
นะแต่ไอ้ 500,000 เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยโรง 300,000 เนี่ยนะฮะมันสามารถ swing mode ได้ นะฮะมันสามารถ
อืม
swing mode ได้ว่าจะ run 200,000 ก็ได้ run 300,000 ก็ได้
อืม
นะฮะโรงปัจจุบัน
ครับ
อืม
นะในขณะที่โรงใหม่เนี่ยจะ
ครับ
run ที่ 200,000
เออ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่ารัฐยังไม่ประกาศปรับเพิ่มนะฮะยังเป็น B7 อยู่เนี่ยจะ
ก็แบ่งกันไป
run โรงใหม่ 200,000 โรงเก่าเนี่ยจะ
อืม
run 200,000
อ
อืม
ก็เป็น 400,000 ซึ่ง
ื ม
400,000
400,000 เนี่ยเป็นตัวเลขที่ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงที่เราจะทำตลาด
อืม
นะแต่ถ้ารัฐปรับเพิ่มไปเป็น B เกินกว่า B7 ขึ้นมาเนี่ยโรงใหม่เนี่ยก็ keep run 200,000 เพราะโรงใหม่เนี่ยเทคโนโลยีดีที่สุดในโลกโรงหนึ่งนะฮะ
อืม
ครับ
ต้นทุนจะต่ำแล้วก็จะมาปรับให้โรงเก่าเนี่ยที่ run 200,000 เนี่ยขึ้นไป run 300,000 นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะ
เออ
vary อย่างนี้
ครับ
ในขณะที่คู่แข่งคนอื่นๆเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขามี capacity เหลืออยู่แล้ว
อืม
นะฮะทุกโรงเนี่ยมี
อืม
capacity เหลือมีแต่โรงเราโรงเดียวที่ run อยู่ 100% capacity
เออ
โอ
แล้ว
เออ้
นะ
ทำไมไม่รู้นะเพราะอะไรครับเพราะว่าเราบริษัทแม่เราขายน้ำมันเยอะหรือยังไงมัน
อืม
ส่วนหนึ่งก็คือพอเวลาเราไปโรงงานเนี่ยเราลงทุนเยอะ
อ๋อ
อืม
นะฮะเพราะเราใช้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยลงไปแล้วเนี่ยโรงงานพวกนี้จะต้องทำให้ผลิตได้ 100%
อืม
อืม
ต้นทุนมันถึงต่ำที่สุด
อ่าครับ
ซึ่งมันจะต่างกับคู่แข่งที่ว่าคู่แข่งเนี่ยเขาจะลงทุนน้อย
อืม
นะ variable cost ของเขาถ้ามองทางด้าน cost นะ
ครับอืม
variable cost เขาเนี่ยจะสูงกว่า variable cost เรา
อืมอืม
อืม
แต่ fixed cost เขาเนี่ยจะต่ำกว่า
ต่ำ
fixed cost เราเพราะฉะนั้นเนี่ยทางที่เราจะ อยู่ในตลาดได้เนี่ยคือเราต้องลด fixed cost ในการผลิตให้เยอะ
อืม
ครับ
แต่ในขณะของเขาเองเนี่ยเนื่องจาก variable cost เขาเนี่ยนะครับสูงเนี่ยการผลิตเยอะๆมันอาจจะไม่
อืม
optimize
ครับอืม
โอ้ โหฟังดูแล้วน่าสนใจมากสำหรับการเติบโตของตัวGGC
อืมอืม
นะครับแต่ยังไงก็ตามแล้วแต่ยังไงก็ตามนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ
ครับ
ค่ะผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้งนะคะ
ครับ ครับเพราะว่ากำไรเป็นของท่านนะครับขาดทุนก็มีโอกาสเกิดขึ้นกับท่านเช่นกันนะครับตัดสินใจให้ดีก่อนที่จะลงทุนนะครับผม นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับรายการ Money Talk นะครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณจิรวัฒน์ นุริตานนท์นะครับ
ครับ
Global Green Chemical จำกัดมหาชนนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ดีครับ
แล้วก็รายการ Money Talk ขอลาผู้ชมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รายได้มากกว่า 8-90% ก็ยังมาจากเรื่องของค่าเช่าอยู่ดีไอ้ส่วนหนึ่งนี้มันจะเป็นองค์ประกอบแค่ไม่ประมาณ
ครับ ครับ
5-10% นะคะกับตัวรายได้เรา
อ่าครับ อืม
ในแผนที่เราวางไว้ในช่วง 5 ปีจากนี้นะคะ ก็เนื่องจากเรายังมีที่ดินที่เปล่าที่ว่างอยู่บน 30 โครงการเราคิดว่าจะทยอยมาทำ
อ๋อตอนทุกวันนี้ก็ยังมีที่ว่างอยู่
ก็ประมาณ ใช่ก็ประมาณสัก 3 โครงการต่อปี
ส่วนใหญ่อยู่ในกรุงเทพหรือต่างจังหวัด
แต่ส่วนใหญ่จะเรียนว่าอยู่ในต่างจังหวัดก็อาจ
อ๋อ
จะไม่ได้ทำหวือหวาเยอะก็ทำ3 โครงการ
ส่วนใหญ่อยู่ในต่างจังหวัด